สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีพี่น้อง <laughs> สวัสดีทุกท่านทุกคนนะคะ วันนี้พี่ณีก็จะพาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชมเมืองคริเซียเมืองเล็กๆ นะคะ เมืองเล็กๆ เขาก็จะอยู่กันแบบเงียบๆ เราก็จะเห็นโบสถ์เก่าแต่เขาอนุรักษ์ทำใหม่นะคะทุกคน เมื่อกี้นี้ฝนตก เมื่อกี้ฝนตกนะ ลมเย็นหนาว แล้วพี่ณีก็ลุยน้ำมา เพราะทางที่พี่ณีเดินเข้าป่ามันปิดนะคะ พี่ณีก็เลยลุยน้ำ เท้าก็เปียก โอ้โห เมื่อกี้หนาวมาก แดดออกนะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะมีเหมือนมีลมเนาะ พี่ณีก็จะเดินเข้าไปในหมู่บ้าน อุ้ย ข้ามถนนผิด <laughs> ดอกอะไรเนาะ เหมือนดอกขี้เหล็กเลยอะ คน เหมือนดอกขี้เหล็กบ้านเราเลย ลมก็เริ่มพัดมาแล้วเนาะ ท้องฟ้าก็มีทั้งลมทั้งแดดทั้งฝน เขาจัดสวนได้สวยมากนะทุกคน เราไม่อยากจะเชื่อว่าช่วงฤดูใบไม้เหลืองเราก็จะเห็นสวนดอกไม้แบบนี้เนาะ สวยมากนะคะทุกคน ก็จะเป็นทางที่เราจะเดินไปลำธารนะคะทุกคน อันนี้ทางเดิน พี่ณีก็จะไปขึ้นรถเมล์กลับบ้าน ก็จะเป็นเมืองคริสเซียเล็กๆ เนาะ เราก็จะเห็นสมัยก่อนบ้านที่เขาเป็นฟาร์มนะคะ แล้วเขาก็เลิกเลี้ยงงัวเลี้ยงอะไร เขาก็เอามาทำเป็นบ้านอยู่ เราก็จะเห็นบ้านเก่าๆ แล้วเขาก็เอามาปรับปรุงเนาะ บ้านนี้ก็คงจะหลายร้อยปีเนาะ แต่ว่าเขาเอามาทำใหม่นะคะทุกคน การที่เขาปลูกบ้านนี้ก็ดีนะ เขาจะมีตึกใหม่ตึกเก่าเนาะ แต่บางครั้งเขาก็ตึกเก่าเขาก็เอามาทาสีใหม่ เราก็จะเห็นบ้านแบบเก่าๆ เนาะ บางคนเขาก็เนื้อบ้านก็ยังแข็งแรงอยู่ก็ไม่ต้องทุบนะ เขาก็แต่งสี แต่งสีแต่งทำใหม่แล้วเหมือนอย่างเนี้ย ใบไม้เหลืองแล้วนะคะทุกคน ทุกคนรู้ไหมว่านี่เป็นโรงแรมร้านอาหารที่แพงมากนะคะ ชื่อดังเนาะ คือเมนูแพงมากนะคะ ถ้าเรามากินต้องจองเนาะ คือทุกอย่างแพง จัดหรูมาก คือเรามาเคยมีผู้ชายพามากินแล้วนะ เราก็จะเห็นสีสันเยอะแยะมากนะคะทุกคน ทั้งเหลืองทั้งแดง โอ้ย สวย เป็นเมืองคริสเซียเล็กๆ ไม่ไกลจากหมู่บ้านที่พี่ณีอยู่ ตึกนี้ก็จะเป็นเก่าๆ หมดนะ หมู่บ้านนี้นะจะเก่าๆ แต่เพียงแต่ว่าเขามาทาสีใหม่เนาะ มันก็เลยดูใหม่ เงียบๆ สงบๆ นะคะทุกคน โอ้ พอมีแดดไม่มีลมมันก็ดูดีนะ แต่พอลมพัดมา เราก็เย็นนะคะ โอ้ นี่ลมมาอีกแล้ว ลมเย็น ลมเย็น ลมเย็นนะคะทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ